Coachella เวทีระดับโลกที่มิลลิโชว์พลังแร็ปแถมกินข้าวเหนียวมะม่วงกลางเวที เรียกความฮือฮาแบบสุดๆเลยเมื่อมิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล แรปเปอร์สาวชาวไทยชื่อดัง อายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น ได้ขึ้นแสดงโชว์ในเทศกาลดนตรี Coachella สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมิลลิถือเป็นศิลปินเดี่ยวชาวไทยคนแรกที่ได้ขึ้นโชว์บนเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลก โดยมิลลิได้ขึ้นแสดงเป็นลำดับที่สองมาในชุดสีแดงเปรี้ยวๆซ่าๆ กับเพลง Mirror Mirror และสุดปังไปโชว์บนเวที ก่อนจะปิดโชว์ด้วยการกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์กันไปเลย สำหรับเวที Coachella นั้นเป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกงานหนึ่งเลยก็ว่าได้ โดยมีผู้จัดคือ Golden Voice ก่อตั้งโดยพอลและริกแวนแซนเทลซึ่งเริ่มจัดงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และมาเริ่มจัดอีกในปี สองพันหนึ่ง จนถึงปัจจุบันอย่างที่บอกไปแล้วว่าผู้จัดงานนั้นคือ Golden Voice แต่ตัวบริษัทเองได้ขายให้กับทาง Anschutz Entertainment Group หรือ เอ อี จี ซึ่งเป็นบริษัททางด้านความบันเทิงและกีฬาของสหรัฐในปี สองพันหนึ่ง มูลค่าแค่ เจ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น ซึ่งเจ้าของตัวจริงคือฟิลิป มหาเศรษฐีชาวสหรัฐนั่นเอง เทศกาล Coachella นั้นครั้งแรกจัดขึ้น สอง วันในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาเพียง สาม เดือนหลังจากงาน Woodstock เก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีที่จัดขึ้นมาก่อน และโด่งดังมาก ต่อมาในปี สองพัน ทางผู้จัดงดไป จากนั้นจึงกลับมาจัดเป็นงานประจำปี โดยเริ่มจัดอีกครั้งในเดือนเมษายน สองพันหนึ่ง เป็นงานวันเดียวปีถัดมาจึงกลับมาจัด สอง วัน
และด้วยความที่ผู้คนเริ่มรู้จักมากขึ้น มีการกล่าวขวัญถึงกันมากขึ้น เทศกาล Coachella จึงเริ่มขยายวันจัดเป็น สาม วันในปี สองพันเจ็ด จนมาลงตัวกับการจัดงานในช่วงสุดสัปดาห์ในปี สองพันสิบสอง กระทั่งปัจจุบันงานเทศกาลดนตรีดังกล่าวจะมีการกำหนดจัดขึ้นในวันสุดสัปดาห์ สาม วันของเดือนเมษายน โดยแต่ละวันจะมีรายชื่อศิลปินแสดงแตกต่างกันออกไป ผู้จัดงานเริ่มอนุญาตให้มีการตั้งแคมป์ในงานได้ตั้งแต่ปี สองพันสาม เทศกาล Coachella นั้นเป็นงานแสดงดนตรีระดับโลก ศิลปินที่ขึ้นแสดงจะมีทั้งศิลปินที่โด่งดังอยู่แล้ว รวมทั้งศิลปินหน้าใหม่และศิลปินดาวรุ่ง Coachella เป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีที่มีชื่อเสียงที่สุด ทำเงินมากที่สุดในสหรัฐและทั่วโลก จากการจัดแต่ละครั้งนั่นเอง ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ